สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องข่อยสู่ผู้ทุกคนครับผม พ้อกับผมบ่าวอ่ำ พงศธร พันหล้อครับผม มา ได้แกงเห็ดใส่บักบวบพี่น้อง โอ้ย แซ่บแซ่บ กับแจ่วบองแซ่บๆเด้อพี่น้อง ไผสั่งไปแล้วกินบ่หมด เก็บเข้าในตู้เย็นกันเลยเด้อพี่น้อง เก็บใส่ในตู้เย็น มันจั่งอยู่ได้โดนครับ คันเฮากินบ่หมด โอ้ย แมวเอ้ย มา สุดลองคอจักบาทก่อน แกงเห็ดใส่บักบวบกับผักขา แกงลาวๆพี่น้อง เข้ากันครับ แจ่วบองกับแกงใส่ผักขากับบักบวบ สดเบียวๆเลยพี่น้อง ใส่หน่อไม้เข้าไปจักหน่อยนี่ โอ้ คัก เว้าแล้วผมก็จะไปหาสับหน่อไม้อยู่ สับไว้แต่เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เมื่อเก็บดอกผักขิกนำเนาะพี่น้อง ผักขิกบ้านมา ต้นมันนี่ เขี้ยมัน ผักขิกบ้านมันดอกบ่ใหญ่ ปิ้งไก่ย่าง ปิ้งไก่ที่แซ่บ เอาเจียว ปิ้งไก่ ปิ้งปลาขาวมันๆเนาะ โอ้ย คือคักว่ะ โอ้ย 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 หาเอ้ย จุ่มกินโลด เจ้าของกินผู้เดียวดอก แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย แกงเห็ดใส่บักบวบ อ่อมกบใส่บักบวบ คือสิแซ่บเนาะพี่น้อง อ่อมกบใส่บักบวบ แล้วก็ผักแยงจักหน่อย โอ้ย คัก ว่าแล้วไปหาใส่เบ็ดกบคือสิคักกว่าพี่น้อง แม่นบ่เจ้าว่า มันถึงบ้านฮอดยามมันเนาะ กบน้อยวะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เผ็ดกำลังดีเลยพี่น้อง แจ่วบอง เอาครับผม โอ้ <laughs> อิ่มครับ สำหรับคลิปนี้ผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้อง ผมเว้าช้าบ่เป็น ผมโดนเว้าเร็วพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ แซ่บๆ คือเก่าครับพี่น้อง